คุณแม่สาวิตรี น้าต่าย ตอกกลับป้าแต๋นหน้าหงาย ไม่ได้มาบอกข่าวตาชาญกับยายสมควร เรื่องขึ้นบ้านใหม่เลย กลายเป็นประเด็นดราม่ากันอีกแล้วนะคะสำหรับงานขึ้นบ้านใหม่ของลุงพลป้าแต๋นยังไม่จบนะคะ ประเด็นมันก็มีอยู่ว่า ในวันงานขึ้นบ้านใหม่ของลุงพลกับป้าแต๋นนั้น ในวันนั้นไม่มีตาชาญกับยายสมควร และก็ญาติพี่น้องทางฝั่งป้าแต๋นมาร่วมงานซักกะคนเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกไปว่า ป้าแต๋นมีไปเชิญตาชาญกับยายสมควร พร้อมกับให้เงินคนละ 20,000 บาทด้วย แต่สรุปแล้วพอถึงวันงานจริงๆ ก็ไม่เห็นตาชาญกับยายสมควร รวมถึงญาติคนอื่นๆ ไม่มีใครมาร่วมงานเลยค่ะ ตามหลัก ฟังความมันก็ต้องฟังสองด้านใช่ไหมคะ ทางด้านฝั่ง FC ของคุณแม่สาวิตรีนั้น ก็มีโพสต์ถามกันในกลุ่มนะคะ และมีคุณแม่สาวิตรี แล้วก็น้าต่าย เข้ามาตอบด้วยนะคะ โดย FC คุณแม่สาวิตรีก็ได้โพสต์ข้อความว่า ตกลงบ้านโน้นได้บอกตายายหรือเปล่า ตายายมาบ้านเขาไหม เราไม่ได้ดูเลยค่ะ ไม่ได้อิจฉานะ หนอนนะ อย่าเข้าใจผิด ที่ไม่ดูคือมันไร้สาระ และก็มี FC อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็มีโพสต์ข้อความว่า มีติ่งตาพล มาเม้ม ทะเลาะกับชายหน้าเฟซนะแต่ พวกมันบอกว่า ตาพลยายแตนไปบอกถึงที่ แต่ตากับยายไม่ไปเองค่ะ หน้าเฟซไอ้จักก็เหมือนกัน มันบอกว่า สองผัวเมีย ซื้อไก่ย่าง ไปฝากตายายด้วย อันนี้ไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะคะ น้าต่ายก็เข้ามาตอบเม้มว่า ไม่มีนะคะ ไม่รู้ว่า ตาพลกับยายแตน เอาไก่ย่างไปให้ใครค่ะ แต่ตาชาญกับยายสมควรไม่ได้มานะคะ ไม่เห็นไก่ย่างค่ะ เขาคงไม่มาบอกหรอกค่ะ เพราะเขาคิดว่า คงไม่ใช่พ่อ ใช่แม่เขา ที่เอาไก่ย่างไปให้ น่าจะเป็นตายายคนอื่นค่ะ แล้วทางคุณแม่สาวิตรีก็มีเข้ามาตอบเม้มว่า ไม่ได้บอกค่ะ สั้นๆเลยนะคะ คุณแม่สาวิตรีบอกว่า ไม่ได้บอกค่ะ สรุปแล้วฝั่งลุงพลป้าแต๋นก็บอกว่า ได้เชิญตากับยาย แต่ตากับยายไม่มา แล้วมาทางฝั่งคุณแม่สาวิตรีกับน้าต่าย ก็บอกว่าไม่ได้เชิญ ตายายไม่ได้ไก่ย่างลุงพลป้าแต๋นด้วย เอ๋ทำไมข้อมูลสองฝั่งไม่ตรงกันเลยคะ เพื่อนๆช่วยกันวิเคราะห์หน่อยค่ะ วิเคราะห์ได้ยังไง เม้มมาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ แอดขอไปกินยาพารา กินยาทำใจก่อนค่ะ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ